สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถนะครับนี่110 LED นะครับ110สีแดงดำขอบดำครับโช้คดำนี่ วันนี้มาอยู่กับเด็กเกณฑ์นะครับ เด็กเกณฑ์ครับผม อันนี้ก็เป็น ไอกาคฤหาสน์ของผมที่กำลังสร้างนะครับนี่ ได้นะครับนี่ ได้ครับได้ครับ อันนู้นเด็กแกนครับเด็กแกนครับเด็กแกน <laughs> นี่ เอาเยอะเยอะเยอะ นี่ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับรถก็คอมเมนต์มาได้นะนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาตาร์ทให้ฟังนะ มาฟังกันเลยครับ ฟังเสียงท่อกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย